การทดอัตราเฟืองท้ายช่วยจะวิ่งใช้งานได้ดีขึ้นไหมนะครับ วิ่งดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่หลักๆเนี่ยประมาณปัจจัยตามนี้นะครับ อย่างแรกก็คือสไตล์การขับของเราก่อนนะครับ เช่นเราชอบลากรอบหรือเปล่า หรือว่าเราชอบ หรือเราไม่ชอบลากรอบนะ เช่นแบบ ลากแค่ 2,000 กว่า 3,000 ไม่เกินเนี้ยเราก็สับเกียร์นะครับ หรือถ้าเป็นลากรอบนี่คือ ลากแบบ 3,800 มั่ง 4,000 รอบ อันนี้คือปัจจัยแรกก็คือสไตล์การขับนะครับ ปัจจัยที่ 2 คือ เรื่องแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ เช่นเครื่อง 3,000 2,500 1.9 หรือสุดท้ายเนี่ยมาจากเรื่องการเซ็ตเทอร์โบด้วยนะครับ ก็คือเทอร์โบบางตัวเทอร์โบแปรผัน มาไวหรือว่าเทอร์โบคงดิบที่มันต้องลากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ 2 นะครับ ปัจจัยที่ 3 เป็นเรื่องน้ำหนักตัวรถนะครับ เช่นแบบรถยางใหญ่หรือว่าขนของเยอะรถตู้ทึบ หรือรถ ตัวเตี้ยที่แบบว่ารถแบบเปล่าๆเบาๆ อันนี้ก็จะมีผลเรื่องอัตราทดเฟืองท้ายนะครับ ส่วนปัจจัยที่ 4 มาจากเรื่องพื้นที่ที่เราใช้งานนะครับ เช่น ขึ้นเขาบ่อยหรือว่าวิ่งทางลาดบ่อย หรือ วิ่งในกรุงเทพอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้หลักๆผมที่ผมนึกออกแบบไวๆนะก็จะมี 4 ปัจจัยตอนนี้เราต้องหาคำตอบตัวเองให้เจอก่อนนะว่าเราใช้งานแบบสไตล์ไหนไอ้4ข้อเนี่ยนะครับแล้วก็ ไปยกเฟืองท้ายเดิมนะครับดูก่อนว่าเฟืองท้ายเดิม สมมุติว่า เฟืองท้ายเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ดูตามคู่มือสักเท่าไหร่เช่นลูกค้าบอกผมว่าดูมาแล้วคู่มือเนี่ยตัวนี้ 3.5 แน่นอน พอยกออกมาจริงๆประมาณ 37 ก็มีหรือ 39 ก็มีหรือ 41 ก็มีนะครับ ผมจะแนะนำว่าเรายกเฟืองท้ายออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตั้งโจทย์ที่บอกไว้ 4 ปัจจัยที่บอกนะครับแล้วเราค่อยมาคำนวณว่า เราจะบวกเพิ่มหรือจะลดเพิ่มนะครับจะบวกเพิ่มกี่ฟันกี่ระยะกี่อัตราทดอันนี้ก็ต้องดูนะครับแต่ผมจะบอกไว้ว่าอัตราทดเฟืองท้ายสำคัญมากผมไปแข่งรถเนี่ยก็คือ ไปแข่ง circuit หรือ drag แล้วแต่เนี่ย ผมมันจะไม่ค่อยไล่เครื่องไม่ค่อยไล่เทอร์โบเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้พวกนั้นมันจะใช้ระยะเวลาเยอะกว่าแล้วก็จะยุ่งยากกว่าผมจะไล่อัตราทดเฟืองท้ายก่อนเลยว่า อัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยตอนนี้มันพอดีกับตัวรถไหมมันพอดีกับสนามไหมอะไรเงี้ยเช่นแบบว่าโค้งนี้ มันสุดเกียร์ไหมมันสุดเกียร์3หรือยังหรือว่ามันจะไปต่อได้หรือออกตัวมันรอบเงี้ยผมไล่เฟืองท้ายหมดเลยนะผมก็จะดูโจทย์แล้วว่าบวกลบกันก่อนนะครับบางทีเฟืองท้ายเนี่ยมันอาจจะได้อย่างเสียอย่างเช่น speed ตอนนี้ทางตรงมันได้แต่ออกโค้งมันยาวเนี่ยผมอาจจะต้องมาชั่งน้ำหนักแล้วว่าผมเสีย โค้งหรือเสียทางตรงแบบไหนมันเสียน้อยกว่ากันผมก็อาจจะไล่เฟืองท้ายตรงนั้นครับเฟืองท้ายเนี่ย แม้ว่าผมเนี่ยจะเขาเรียกว่า วัดกันตรงที่ว่าวิ่งสนามนะวิ่งสนามคือลากรอบตลอดนะครับก็คือลาก 4,000 ตลอดเลยแล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยเท่ากันตลอดนะครับแต่ผมก็จะไล่เฟืองท้ายเนี่ยสมมุติว่าผม เฟืองท้าย 3.4 นะครับ 3.4 คือ 4J3 เนี่ยมันเฟืองท้าย 3.4 หลายคันนะครับ ผมก็จะไล่ตั้งแต่ 3.4 ถ้ามันดูมันขาดนิดนึงคือหมายถึงว่าออกโค้งเนี่ยก็คือแรงบิดอ่ะ มันยังแบบขาดไปนิดนึงเนี่ย 3.4 ผมอาจจะไล่มาเป็นสัก 3.5 ก่อนให้มันขึ้นมานิดนึงหรือถ้าให้มันเห็นผลเนี่ยผมอาจจะขยับไป 3.7 เลยนะครับหรือกลับกันเนี่ยถ้าออกโค้งเนี่ยล้อฟรีตลอดเลยแล้วก็ ทางตรงรอบมันลั่นเกินไปผมก็อาจจะจาก 3.4 ผมก็จะถอยมา 33 31 นะครับสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วมันอยู่ที่ปัจจัย การที่เราใช้งานด้วยว่าเรามันขาดตรงไหนอยู่ แล้วก็ไปแก้ตรงนั้น ถ้ารถรอรอบมากแล้วก็ไล่เฟืองท้ายมันเบอร์ชิดขึ้น ถ้ารถดูมาไวแล้วก็ใช้เฟืองท้ายที่มันยาวขึ้นให้รอบมันต่ำขึ้นประมาณนี้นะครับ หรืออีกเคสหนึ่งนะครับ อย่างเป็นเคสที่ผมล่าสุดเลยผมไปขับตู้ทึบนะครับ ก็คือตู้ทึบเนี่ยรถมันหนักใช่ไหมฮะแล้วเราผมวิ่งขึ้นเขาด้วยนะวิ่งแบบขนของ service รถลูกค้าอะไรเงี้ยฮะ ขึ้นเขาด้วยแล้วก็ ปกติเฟืองท้ายเราจะต้องเน้นแบบชิดๆใช่ไหมฮะเช่น 4139 เนี่ยยังไงก็ต้องมีประมาณเบอร์นี้เพราะว่ามันต้องใช้ขึ้นเขา แต่ผมมาบวกลบแล้วผมเน้นอัตราสิ้นเปลืองเป็นหลัก แล้วก็ วิ่งทางเรียบ อยากให้มันเน้นประหยัด คือเรามีขึ้นเขาจริงอย่างเช่นผมไปแม่สอดหรือไปภาคเหนือเนี่ย มันก็ใช้ขึ้นเขาเยอะแต่มันก็มีทางตรงยาวเหมือนกันผมก็จะเน้นว่า ผมจะยอมเสียขึ้นเขา ผมเน้นทางราบมากกว่าทางที่เราวิ่งชิวๆผมก็จะเน้นให้มันประหยัดน้ำมัน ผมก็จะไล่เฟืองท้าย ที่มันแบบว่าคันนี้เครื่อง2005นะครับเฟืองท้ายเดิมที่ผมนับคันนี้ มันอยู่39นะครับผมถอยจาก39เนี่ยไปเหลือประมาณ35เลยเพื่อให้ รอบเกียร์5ตอนวิ่งแช่เนี่ยให้มันอยู่แค่ประมาณ ให้มันพอดีบูนะก็คือให้มันอยู่แค่ประมาณสัก2,200 2,300ประมาณนี้ผมเน้นแบบไม่รีบไม่ร้อนก็คือเน้นแบบ ใช้งานคือตามสไตล์นี้ก็จะประหยัดน้ำมันมากนะครับอย่างตอนแรกที่ไม่ได้ไล่เฟืองท้ายคันนี้ น้ำมันเนี่ยมันก็จะกินอยู่ประมาณ 12-13 โลลิตรนะครับหลังจากไล่เฟืองท้ายเนี่ยน้ำมันก็ขึ้นไปอยู่มา 15-16 กิโล ต่อลิตรนะทั้งที่ว่ารถขนของเต็มคันเลยนะแต่ว่าผมไล่ให้มัน match กับการขับของผมนะครับแต่กับการถ้าสมมติว่าไม่ใช่ผมขับแล้วเป็น ลูกน้องขับเนี่ยลูกน้องไม่มาขับหวานเย็นแบบผมแน่ก็จะขับแบบ ลากรอบเงี้ยถ้าผมใช้เฟืองท้าย ยาวๆยานๆให้ลูกน้องไปใช้เนี่ย ปัญหาที่เจอเลยคือเกียร์แตกเพราะว่าโหลดมันเยอะเกินไปรอบเขาเรียกรอบมันต่ำโหลดมันเยอะนะครับก็จะเจอปัญหาเกียร์แตกมั่งข้อขาดบ้างนะครับถ้าเป็นลูกน้องผมใช้เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนเลยจากเฟืองท้าย33 35เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาให้โดดมา39ถึง41เลยต้องบอกว่าเฟืองท้ายยิ่งเบอร์จัดมากเท่าไหร่นะครับ การสึกหรอของเครื่องหรือของเกียร์เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะเพราะว่าโหลดมันน้อยกว่านะครับแต่ข้อเสียมันก็คืออาจจะกินน้ำมันมากขึ้นเพราะว่า รอบมันสูงขึ้นมันก็เหมือนว่าเราแตะคันเร่งก็เจอ boost เลยแต่คันเร่งรถมันก็ดึงตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้อาจจะต้องไปชั่งใจดูนะว่าสุดท้ายคือ การไล่อัตราทดอ่ะมันเห็นผลเยอะนะครับแต่มันก็ต้องไล่ให้ถูกกับ สไตล์คนขับด้วยนะครับแล้วก็สไตล์เส้นทางสไตล์การใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยู่ที่แรงบิดตัวรถนะครับ แต่ถ้าคันนั้นเป็นรถที่มันเทอร์โบรอรอบมากเนี่ยต่อให้ผมจะขับหวานเย็นแค่ไหนแต่ boost มันไม่มาเราก็ต้องลากรอบแบบนั้นเราก็ต้องไปเล่นเฟืองท้ายที่มันเบอร์จะจัดเข้าไว้นะครับผม ถ้าเป็นรถใช้งานผมเองก็จะใช้โบที่แบบ boost มาไวแตะเป็นมาประมาณนี้เพราะว่าถ้า boost มันมาไวมาก เราสามารถเล่นเฟืองท้ายได้กว้างนะครับเราจะเล่นแบบเฟืองต่ำก็ได้นะครับมันก็แบบไปได้ไม่แหลกนะไม่แหลกก็คือไม่รอรอบประมาณนี้ครับ